สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC มาแล้วครับอะไรมาแล้ว นี่นะเปลี่ยนลูกเลยครับหา มันไม่มี ตัว ปลายกระบอกครับก็เลยต้องยกลูกครับ ยกใหม่เลย ลูก 1,000 กว่าบาทครับ ทำให้ดีไปเลยนะครับพี่น้อง ลูกเดิมก็หม้อลมยังใช้ได้ครับน่าจะเก็บไว้เป็นอะไหล่เผื่อว่ารถที่โทรหนึ่งของเรานะครับ หม้อลมก็ยังใช้ได้อยู่นะ นี่ครับ นี่ ลูกเดิมก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเก็บไว้ให้ทีมงานครับ รถ จานโอรถไอ้ธงปั๊มคลัตช์ไม่ค่อยดีพอดีเลยเดี๋ยวเก็บไว้ให้ นะครับ สายตัวนี้ก็ ตัวนี้หรือตัวไหนเนาะที่ผมเพิ่งไปอัดมา น่าจะอีกตัวหนึ่งมั้ง นี่ มันรั่วตรงคอกระบอกครับ รั่วคอกระบอกก็เลย นี่รั่วตัวนี้ครับ รั่วตัวนี้ ตัวซีลกระบอกทีนี้ก็เลย ต้อง ไปซื้อของใหม่มาใส่เลยครับเนื่องจากว่ามันไม่มีนะครับ ช่างกำลังถอดสายลม นะครับ นี่ก็อยู่ที่อู่สถาพรครับผม นี่ครับถอดออกเรียบร้อย
ครับขอบคุณมากครับเฮีย
นี่
ครับผมครับผมครับ
เรียบร้อยครับ ใช้สายลมเดิม ส่วนหม้อก็เก็บไว้ให้ทีมงานครับคันที่
ก็ติม
ปั๊ม ปลายกระบอกดีแต่ปั๊มเสียหม้อลมเสียก็เก็บไว้แม่นบ่ ได้ใส่ได้เนาะ
ปลายกระบอกมันเสีย
ครับปลายกระบอกเสียมันไม่มีอะไรครับเพราะว่าคันของผมนี่มันเป็นหัวนอก มันเป็นตัวนอกมันไม่มีปลายกระบอกครับหาอะไรไม่มี ก็เลยต้องยกลูก แต่ตัวนี้ก็เก็บไว้ครับใช้ได้อยู่ หม้อลมไม่เสียครับ หม้อลมไม่เสีย
เอาด้านใดด้านหนึ่งเป็นเกณฑ์เด้อแผ่นมันกระสันก็เอาด้านหน้านี่เป็นเกณฑ์ก่อนก็ด้านหลังนี่เรา ต้องยืนใส่
มันต้องตั้งใส่เอาเนาะ
แม่นเพราะว่าหมอลมนอกกับหมอลมบ้านเฮามันจะยาวสั้นบ่ค่ากัน
ครับ เดี๋ยว ใส่ได้ยังไงไม่ใส่ได้เดี๋ยวต้องให้ช่างพิจารณากัน ครับ นี่ ใส่โดยทีมงานอู่สถาพร จัดไปครับ บ่ได้ยังดอกค่าเข้าปีนี้ ซ่อมรถเมดพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็อยู่ที่ปากทางหนองยาวครับอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เรียบร้อย ถอดออกไปเรียบร้อยนี่ครับ 1,400 บาทครับ ไปเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องเอ้ย หม้อใช้ได้ ที่มัน สภาพมันเปียกแฉะอย่างนี้เพราะว่า น้ำมันคลัตช์มันไหลออกมานะครับ ไหลออกมาที่ไอตัวแกนกระบอกตัวเก่า นะครับผม ใส่กล่องไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขายครับขาย ปั๊มคลัตช์ หม้อลมคลัตช์ครับขายพี่น้องขาย <laughs> นะครับ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ก็น่าจะอยู่ประมาณ 2,000 นิดๆนะ คิดว่า แล้วก็ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอช่างประกอบที่นี่ ใส่ขาใส่ฐานนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่อู่สถาพร การช่าง อันนี้สากขัดตัวไม้พี่น้อง มันใหญ่กว่ากันหลายเนาะ อัดเก้าหน่อยๆวันตะเล็กเส้นเว้ย สนิมกินจนสิหมด นี่ครับอยู่กับ ใส่รถไว้ครับเดี๋ยวลืม โอ้ย หล่นใส่บ้า เจ็บพี่น้อง ยังเจ็บเลย โอ้ย หามเอ้ยตกใส่บาตะคอง น่ะ พอได้เปิดประตูฝั่งนี้อีก มันได้จังสิ เดี๋ยวไปเอากุญแจก่อน แจมาเปิดประตูก่อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อน เปิดประตูทิ้งไว้ก่อน รกมากครับตอนนี้ รถ รกมากเลย ฮะ ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวดูขี้ฝุ่นดิ โอ้โหผมไม่เคยปล่อยให้ฝุ่นเต็มรถขนาดนี้เลยนะ แต่เนื่องจากไม่มีเวลาจริงๆครับเช้ามาตื่นแต่ตี 5มาเตรียมรถเกี่ยวครับ รถดำนี่แทบจะไม่ได้ดูอะไรมันเลย เนื่องจากว่ามัน เหนื่อยจริงๆ ทำรถเสร็จปุ๊บก็ข้าวอยู่บนรถก็ต้องวิ่งเอามาขายให้เขาก่อนรีบเอามาขายก่อน นี่แหละหลังจากเสร็จฤดูเก็บเกี่ยวเสร็จนี่แหละก็จะ ไอ้นี่เลย จะจัด ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย จะไปเสียบไว้ก่อน มันถ่ายคลิปไว้หลายๆคลิปก็ยังไม่ได้ลงนะครับ ยังไม่ได้โพสต์ยังไม่ได้มีเวลาโพสต์เท่าไหร่เลย ตอนนี้ช่างก็ใส่ปั๊ม ประกอบนะครับ เสร็จจากงานนี้ก็จะไล่อัดจระบีดำนะครับไล่อัดจระบีรถดำทุกตัวเลย ดูกระบอก อัดจระบีผมดิ ฝุ่นเกลอะ เรามาคอยดูกันครับว่า พอช่างใส่เสร็จแล้วนี่ จะเหยียบนิ่มไหม จะเข้าเกียร์ง่ายขึ้นไหมเมื่อกี้ กว่าจะมาได้นะครับผมเหยียบนี่มันเข้ายากมันเข้ากึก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  กว่าจะเข้าก็ลั่นกรึบ นี่ แต่ว่าปั๊มคลัตช์ของ ล็อกกี้นี่อีสุนี่จะทำง่ายกว่าฮีโน่หน่อยนะครับ ฮีโน่นี่มันจะเป็นคลัตช์ลม ใช้คลัตช์ลม กำลังใส่ครับผม พอดีเลย วาล์วลมทีนี้ลมอยู่สนิทแน่นอนครับไหนๆก็ไหนๆแล้วทำให้สมบูรณ์ไปเลยนะครับ อ๋อเพิ่นมาตรวจสอบลูกน้ำบ่ พุ่นละย่ายเอ้ยเข้าไปในบ้านพุ่นครับ สร้างเจ้าของบ้านเพิ่นอยู่ข้างในพุ่นละครับ เจ้าหน้าที่อสมครับผม มาสำรวจลูกน้ำครับ คันแม่นสมัยตะกี้ก็เอาให้ปลากัดกินพี่น้อง ปลากัดปลาหางนกยูง กำลังใส่อยู่ครับกำลังใส่อยู่ เพราะไม่งั้นอันตรายครับพี่น้องเนื่องจากว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนไม่ใส่นี่ ไปจอดรอขึ้นข้าวพอขึ้นข้าวเสร็จแล้วจะ ออกตัวไม่ได้นี่ซวยเลยนะครับ จะเข้าเกียร์ไม่ได้นี่ แล้วก็ยกดำไม่ได้ด้วยกลางทุ่งนี่ลำบากเลยล่ะ วันนี้ไม้ผมก็แน่นปักเลยครับทีนี้ใส่ไม้ใหม่ใส่น็อตใหม่4 ตัวเลยแน่นปึ๊กเลยทีนี้ ส่วนท่อ อัมโมดิฟายครับนี่ อัมเฮดเดอร์นะ <laughs> ท่อไอเสีย เดี๋ยวยังไงก็ ต้องไปวิ่งดินหาตังก่อนนะครับ ถึงจะไปเดินใหม่เดินปลายให้ออกให้มันสวยๆใหม่กับ ช่างเจนะครับเดี๋ยวจะให้ช่างเจทำให้นะ อันนี้เจอช่างอ้ำทำเองครับ
มาเบิดเลยตัว
<laughs> ช่างอ้ำทำเองขาตะกแตนผม ว่าจะทำตัวล็อกครับไปแล้วมันทำไม่ได้นะพี่น้องนะ เพราะว่าถ้าทำมันต้องถอด ตัวนี้ลงมาครับถอดตัวนี้ลงมาแล้วก็กึงใส่ครับ ดำมันถึงจะไม่สไลด์ซ้ายขวาครับ มันไม่มีเวลาทำนะ นี่ครับตัวนี้มันจะสไลด์ได้ของผมถ้าใส่ดินแล้วมันเวลารถเอียงมันก็จะสไลด์ไปซ้ายไปขวาได้ครับเดี๋ยวรอทำทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ก็ต้องเช็คนะครับเช็คให้เรียบร้อยกลัวเหมือนกันนะพี่น้องนะ เนื่องจากว่า เห็นหลายๆคันแล้วน็อตขาดแล้วดำร่วงนะครับ ค่อยกระเสียวคือกันนะ พอจะไปวิ่งดินเดี๋ยวก็ต้องมาเช็ค น้ำมันไฮดรอลิกอีกนะครับ ให้มัน ชัวร์ๆไปเลยดูสายผมดิ ตั้งแต่มากับรถนะยังไม่เคยได้เปลี่ยนเลยเนี่ย น่าจะใช้ได้ ทนอยู่ มันแตกแค่เปลือกนอกครับถ้าเห็นเยิ้มๆแล้วค่อยจะไปอัดนะครับ คงจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะมันเป็นใยลวดนะ
หกเกียร์บ่
เจ็ดครับโอ้หกเกียร์หกเกียร์หน้า เจ็ดกับเกียร์ถอย มันนี่มีอันลูกเกียร์อีกลูกนึงอยู่บ้านเสียตินเจ็ดเกียร์ แต่ว่าเกียร์สามมันหลุด
เป็นเกียร์ใหญ่บ่หรือเกียร์น้อย
เกียร์ใหญ่ครับตัวนั้น
ขายาว
ครับ ตัวนั้นลูกเกียร์ใหญ่เลย
ขาหลัง
นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันตอน สตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ